จากสาวโรงงานทอผ้าสู่การเป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลก เธอคือวาเลนตินา เทเลสโควา เธอเกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคมปีคริสต์ศักราช 1937 ค่ะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน บิดาของเธอได้พลีชีพในสงคราม มารดาของเธอจึงต้องเลี้ยงลูกถึง 3 คนค่ะ ชีวิตของเธอลำบากมากค่ะ กว่าจะได้เรียนหนังสือก็ปาเข้าไป 10 ขวบ พอเรียนจบก็ไปทำงานในโรงงานยานยนต์ และก็ย้ายมาอยู่ในโรงงานทอผ้า เพราะว่าเงินเดือนดีกว่าค่ะ แล้วเธอมาเป็นนักบินอวกาศได้อย่างไร เริ่มจากการที่เธอชอบการกระโดดร่มมากค่ะ และช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการตีข่าวว่าจะฝึกนักบินหญิงอวกาศ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นผู้นำในด้านอวกาศก็ไม่รอช้าค่ะ รีบวางแผนรับสมัครนักบินอวกาศหญิงเลย โดยคุณสมบัติในตอนนั้นก็คือจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ส่วนสูงไม่เกิน 170 เซนติเมตร และมีน้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัม ที่สำคัญก็คือจะต้องกระโดดร่มเป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอนำชนะคู่แข่งก็คือ เธอเกิดในชนชั้นกรรมาชีพค่ะ มีบิดาที่พลีชีพในสงคราม จึงทำให้เรื่องราวของเธอน่าสนใจ และน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิง ให้รู้จักรักและภูมิใจในชาติของตนเองได้ และวันที่ทั่วโลกรอคอยก็มาถึงนั่นก็คือวันที่ 16 มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช 1963 ค่ะ เมื่อยานวอลสต็อก 6 นั้นได้นำนักบินหญิงคนแรกของโลกออกสู่อวกาศ เธอลอยอยู่เหนือพื้นดินกว่า 200 กิโลเมตร ใช้เวลาเกือบ 3 วัน โคจรรอบโลกถึง 48 ครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวของเธอซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงทั่วโลกค่ะ